Three, two, one.
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะฮะมาอยู่ในรายการเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นรุ่นรวยมหามงคลนะครับ ก็เป็นผลงานของมาดามกี้นะฮะสายงานของพี่ป๋องสุพรรณนะครับ PHGA นะฮะถ้าใครอยู่ในสายงานของพี่ป๋องนะครับ ก็น่าจะรู้นะฮะว่ามาดามกี้ท่านเป็นใครนะฮะแกก็เป็นผู้จัดสร้างนะฮะเป็นผู้จัดสร้างพระนะครับสายฎีกาหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็ได้มาจัดสร้างนะฮะเป็นของหลวงพ่อรวยนะฮะในรุ่นรวยมหามงคลนะครับ วันนี้ผมมีมาทั้งหมดนะ3เหรียญนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำมาให้พี่ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวเหรียญนะฮะเดี๋ยวผมขอให้ดูตัวกล่องกันก่อนเนาะส่วนตัวกล่องของเขานะฮะก็จะเป็นกล่องฝาใสนะ เป็นกล่องฝาใสนะ รูปแบบมาในสี่เหลี่ยมนะฮะด้านหลัง ไม่มีอะไรนะฮะนี่เป็นกล่องฝาใสด้านในนะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับ ก็ตัวหนังสือก็ลบออกไปหมดแล้วนะ ผมก็ไม่ได้อ่านนะฮะเนี่ยถ้ามองก็จะเห็นนะเหรียญรุ่นรวยมหามงคลนะครับนี่ตัวด้านกล่องก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะฮะส่วนตัวเหรียญนะครับ ก็จะมาในรูปแบบเหรียญไข่นะครับ ด้านล่างนะฮะเขียนว่ารวยมหามงคลนะครับรันหมายเลขนะฮะเหรียญนี้ผมได้หมายเลข315นะครับ315ต่อโค้ดตรงเนี้ยเขาต่อเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะว่าอะไรนะฮะเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงพายเงินนะครับนะนี่ลงยาจีวรนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีใบรายการนะฮะแปะมาให้อยู่นะครับนะ ก็จะเขียนบอกว่ารกนะฮะก็ย่อมาจากรายการนะครับ รายการที่40นะครับ เนื้อชุบเงินลงยาจีวรส้มนะครับจำนวนการจัดสร้างนะฮะ499เหรียญนะครับเดี๋ยวผมนำออกมาจากถุงซีลให้ดูกันนะครับนี่เลยนะครับผมโอ้โหเหรียญค่อนข้างสวยนะเหรียญค่อนข้างสวยนะครับใบหน้าเหมือนหลวงพ่อรวยเลยนะครับนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้ตอกดอเด็กนะฮะอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหม ตอกโค้ดดอเด็กนะฮะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยอัคคสาโรนะครับ วัดมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง2564นะฮะ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในปี64นะครับนะเป็นผลงานของมาดามกี้นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะก็น่าจะรู้นะมาดามกี้นะครับเป็นผู้จัดสร้างเหรียญสาริกานะฮะหลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะ บล็อกด้านหลังเนี่ยน่าจะมีอยู่2บล็อกด้วยกันนะครับบล็อก แรกเลยคือบล็อกหลังพุทธซ้อนนะครับบล็อกที่2เนี่ยจะเป็นหลังสาริกานะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันอีก1เหรียญนะครับ เหรียญที่2นะครับก็จะเป็นเนื้ออันปาก้านะครับรันหมายเลขนะฮะ เหรียญนี้ผมได้หมายเลข210นะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนเนี่ยจะต่อโค้ดไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละเนื้อนะฮะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็รวยมหามงคลนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีกนะครับนะ เดี๋ยวมาดูใบรายการนะนี่นะฮะ นี่นะครับก็เป็นรายการที่15นะครับเนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีกนะครับต่อโค้ดนะฮะ ลงยาจีวร จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่300นะครับ300เหรียญนะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวเหรียญกันนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหเหรียญค่อนข้างสวยเลยนะ เหรียญค่อนข้างสวยมากวันนี้มีมา3เหรียญนะ นี่นะครับส่วนด้านหลังเนี่ย เขาก็จะต่อโค้ดรอบเลยนะรอบเหรียญเลยนะเห็นไหม ต่อโค้ดรอบเหรียญนะฮะตรงนี้ตอกอันปาก้านะฮะตอกออ่างนะฮะ ต่อโค้ดออ่างนะฮะ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวเหรียญนะ ค่อนข้างสวยเลยวันนี้ก็มีมาแค่3เหรียญเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวนำมาประมูลนะฮะ ก็นำมา ให้ผู้พี่ๆได้ประมูลกันนะครับเดี๋ยวรอเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเหรียญที่3กันครับนี่เลยครับผมเหรียญที่3นะฮะ ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ชุบกระไหล่นาคนะฮะ ลงยาส้มนะฮะลายเสือดำนะฮะลงยาจีวรนะครับ โอ้โหเหรียญนี้นะฮะสวยนะอันนี้นะครับผมรายการที่42นะครับเป็นเนื้อชุบนาค ลงยาพื้นลายเสือชมพูดำ ลงยาจีวรส้มนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่199เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะฮะเข้ารันหมายเลขอยู่ด้านหลังนะครับเหรียญนี้ผมได้หมายเลข124นะฮะนี่เกือบได้เรียงนะถ้าเป็น123นี่มีฮาเลยนะฮะนะ โอ้โห เดี๋ยวมารับชมตัวเหรียญกันชัดๆครับนี่นะฮะส่วนตัวเหรียญนะครับโอ้โหนะเนื้อชุบนาคนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนั่นแหละ นะฮะนี่ลงยา พื้นเนี่ยเป็นชมพูนะฮะส่วนลายเนี่ย เป็นลายเสือนะครับชมพูดำนะฮะชมพูดำ นี่ตอกดอเด็กนะฮะ ตอกโค้ดนะครับลานหมายเลขอยู่ด้านล่างนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมากนะแค่199ลังเท่านั้นนะฮะนะ วัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อร่วมสมทบทุนนะครับ บูรณะโบสถ์ศาลาการประเรียนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะวัตถุประสงค์ค่อนข้างดีนะครับนะ ก็เก็บได้นะสำหรับงาน PHGA นะฮะมาดามกี้เป็นผู้จัดสร้างนะครับการันตีโดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับนะ นี่นะฮะการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะฮะ ก็เป็นชื่อรุ่นก็ค่อนข้างดีนะครับนะรวยมหามงคลนะครับ นี่ วันนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะฮะมีมาเพียง3เหรียญเท่านั้นนะครับนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคนละ1ไลค์นะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ